สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้เรียมก็จะมากิน นี่เลยจ้าทุกคนหมึกช็อตนะคะ ก็จะเป็นหมึกช็อตสุก เพราะว่ามีคนบอกว่าให้เรียมกินสุกบ้าง นี่เรียมก็เลยจัดหมึกช็อตสุกให้เลยจ้ะ มาเลย9ช็อต ผักแก้มวันนี้จะมีแตงกวาแล้วก็พริกหยวกแล้วก็ baby cos จ้ะ มาจ้ะ มาแซ่บๆกันเลยจ้า น้ำจิ้มวันนี้สีแบบเด็ด สีแบบยังไงอะเขาเรียกว่า สีเนี่ย สีแดงๆ เห็นปะ มาตัวใหญ่เลยหมึกช็อตเรียมเนี่ย อุ้ย ไป ลุย ใหญ่มาก อือหือ อือหือ อืม อร่อย ตัวมันใหญ่มากเลยทุกคน เฮ้ย อร่อยอ่ะ อันนี้คือแบบสำลักน้ำจิ้มตายขาวแหง่เลยทุกคน <laughs> มีความรู้สึกแบบว่า ถ้าเป็นหมึกช็อตที่เราเคยกินรอบที่แล้วนะคน มันก็แบบ คือแบบมันดีอะระหว่างดิบกับสุกมันก็แตกต่างกันเนาะ ก็เลยอยากจัดของสุกดูบ้างว่าเป็นยังไงเนาะ ไม่ค่อยเหนียวละ อยากกินตัวที่มันมีไข่ด้วยเด้อ อร่อยมาก ลองไปกินกันนะ ฉ่ำมาก แค่น้ำจิ้มก็แบบสุดยอดละ เป็ดเข้าไปข้างใน กรอบ แช่ไปนานๆเลยนะ อร่อยแบบไม่ถูกแบบ เฮ้ยคือดีอะทุกคน แบบ หิวด้วยเรื่องอะ บางที่น้ำจิ้มเขาจะให้เราน้อยใช่ไหม แต่ลำปั่นเองไง จัดไปเลยเยอะๆ เห็นปะ โอ้โหจอกจอกจอกเลย หมึกพ่นน้ำทุกคน บอกแล้ว โอ้โห น้ำจิ้มแบบพุ่งเลยพ่น เห็นไหม ตัวพองเลยอะ พ่นน้ำจิ้ม แต่ปลาหมึกอันนี้มันกลืนคล่องนะทุกคน มันกลืนง่ายดีอะ ไม่รู้จะทำอะไรกินทุกคนก็ มาไปเห็นแก้ว แล้วมีปลาหมึกในตู้เย็น ก็แค่หมึก หมึกจิ้มน้ำจิ้ม ก็แค่นั้นแหละ แต่แบบเราก็มาในแบบ ให้มันดูเหมือนมาในแก้วเออ นะ มันก็เลยแบบเหมือนดูน่ากินไปเลยไง มันตัวใหญ่มากนะ เห็นปะ น้ำจิ้มใช้เผ็ดใช้ได้เลย ที่จริงเนี่ยจะเอาตัวให้มันน้อยกว่านี้ไง แต่คิดละ พอเลี้ยมต้มนานใช่ไหม มันหดทุกคน ก็เลยเอาตัวให้มันใหญ่กว่านี้ สุดยอด ทำกินนะ หมึกช็อต หมึกกะละมัง หมึกอะไรก็กินไป ที่มาของคำว่าหมึกช็อตนี่คืออะไร หมายถึงใส่ในแก้วใช่ไหมทุกคน แต่อาจจะไม่ค่อยรู้ด้วย เพราะว่าเห็นเขากิน ก็เลยกิน ตัวนี้เป็นเล่นเหนียวจัง เผ็ดมาก เก้าช็อต แต่คือตัวมันใหญ่มากนะ ไม่ไหว อิ่มจ้ะทุกคน เรียมก็อิ่มแล้วนะจ๊ะทุกคน ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย